มาออกแล้ว ขณะนี้ พานทองเป็นตัวนำเพชรศรีนินเป็นตัวที่สองเจ้าฟ้าคำรามที่สาม ไปสี่ขณะนี้พานทองยังเป็นตัวนำเจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวที่สอง ที่โค้งไปสามขณะนี้ พานทองยังเป็นตัวนำเจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวที่สองขณะนี้เจ้าฟ้าคำรามผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้ว เจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวนำที่ได้ผ่านเป็นตัวที่สอง ที่โค้งไปที่บอกทางตรงขณะนี้ เจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวนำไซโก้เป็นตัวที่สองขณะนี้ไซโก้ผ่านมาเป็นตัวนำเจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ เจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวนำคู่กับไซโก้ เจ้าฟ้าคำรามเป็นตัวนำไซโก้เป็นตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่สิบ เจ้าฟ้าคำรามหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีเจ็ดจุดเก้าศูนย์วินาที ไซโก้หมายเลขสี่ชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีแปดจุดสามศูนย์วินาที จริงดังฝันในห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีแปดจุดเจ็ดสี่วินาที น้ำตาเซียนหมายเลขหนึ่งกชนะที่สี่เวลาวิ่งหนึ่งนาทีเก้าจุดศูนย์เก้าวินาที